วันนี้ 26 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ หมู่ 6 คลองอุดมชลจรนะฮะ จะแสดงให้เห็นการถ่ายการเผานะฮะ สร้างมลพิษ สร้างมลภาวะ นี่คือภาพของที่นานะฮะ จะเห็นเป็นรอยไหม้ยาวเลยนะครับ จะลักลอบเผาเวลาไม่มีคนนะฮะ เผาแอบเผาทั้งกลางวันกลางคืน ตอนนี้เผากลางวัน วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะ ราชการไม่ทำงานกันก็มาแอบเผากัน หมู่ 6 นะครับ ตำบลคลองอุดมชลจร ตรงนั้นคือร้านทรัพย์โสภณนะฮะ ที่มองไปนั้น ตรงนั้นจะเห็นเป็นโดมสีขาวนะฮะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าพิกัดอยู่ตรงไหน บริเวณหมู่ 6 คลองอุดมชลจร เผาประจำครับ เผาทุกปี เจ้าหน้าที่ไม่มาดูแลเลย ไม่มาตรวจจับ ปล่อยให้สร้างมลพิษ